ก็เรื่องที่เปตองโดนเรียกผู้ปกครองเพราะทุจริตข้อสอบน่ะ ที่เอาโพยเข้าไปในห้องสอบจนถูกปรับตกทุกวิชา นี่เขาก็เมาส์กันด้วยนะว่าอะตอมก็เป็นคนทำด้วยทุจริตกันทั้งพี่ทั้งน้องเลย
บ้าเหรอ ไม่จริงนะ ตองทำคนเดียวอะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันเป็นแค่สอบเก็บคะแนนแล้วครูเขาก็เรียกผู้ปกครองไปพบแค่นั้นน่ะ ทำไมเรื่องมันถึงเป็นแบบนี้ไปได้อะ ไหนว่าคุณชายเขาจัดการเรื่องนี้เรียบร้อยแล้วไงแล้วทำไมถึงมีข่าวลือเสียหายๆแบบนี้ไปได้อะ ดาวฉันจะทำยังไงดีอะฉันไม่อยากให้ลูกเจอข่าวเสียหายๆแบบนี้
เธอใจเย็นก่อนนะเดี๋ยวฉันจะช่วยแก้ข่าวให้เธอเอง เธอไม่ต้องคิดมากเลย
ไม่คิดมากได้ไงอะเธอก็รู้ว่าฉันมีปมเรื่องนี้อะเรื่องข่าวลือผิดๆแบบนี้ ฉันสงสารลูกอะ ฉันไม่อยากให้ลูกมีข่าวลือผิดๆเหมือนที่ฉันเคยเจออะ ดาวฉันจะต้องทำยังไงดีอะ ช่วยฉันคิดหน่อยสิฉันจะทำยังไงดีอะ
โอเค เธอใจเย็นฮะเธอใจเย็นฉันช่วยแก้ข่าวให้เธอเองไม่ต้องคิดมากไม่ต้องคิดมากเลย
เธอต้องไปบอกพวกเขานะว่ามันไม่จริงอะ
โอเคโอเค ไม่เป็นไรนะ
ทำไมเป็นแบบนี้ไปได้นะทำไมเป็นแบบนี้ไปได้อะ ลูกฉันจะเป็นยังไงบ้างเนี่ย
พวกขี้โกง
ตอมไม่ได้ทำตอมไม่ได้โกง
โกหก
ตองขอโทษตองผิดไปแล้ว
ไม่จริงไม่เชื่อหรอกพวกขี้โกงขี้ก็โกง
ตอมไม่ได้ทำ ตอมไม่ได้โกงไม่ได้ทุจริต
โกงกันทั้งบ้านเลย
ตอม ไม่ได้โกง ตอมไม่ได้โกง
โกง
ตอมไม่ได้
โกงไปครับบ้านเมืองจะโดนโกงไหม
ตอม ตอมเปิดประตูให้แม่หน่อยตอม
แม่มีอะไรหรือเปล่าครับ
ตอมเป็นอะไรหรือเปล่าลูกตอมแม่ขอโทษนะตอมโอเคไหมตอม
แม่ขอโทษเรื่องอะไร
แม่ได้ยินเกี่ยวกับข่าวลือเรื่องที่ตอมทุจริตอะ ตอมไม่ได้ทำใช่ไหม ตอมไม่ได้โกงข้อสอบใช่ไหม ตอมมีอะไรให้แม่ช่วยได้นะ แม่จะให้แม่ไปคุยกับครูหรือว่าเพื่อนที่โรงเรียนก็ได้อะ หรือไม่งั้นอะถ้าตอมอึดอัดตอมอยากจะย้ายไปเรียนโรงเรียนที่อื่นก็ได้เดี๋ยวแม่บอกพ่อให้จัดการให้หรือว่าไม่งั้นตอมไปเรียนที่ต่างประเทศก็ได้นะ
แม่ใจเย็นก่อนนะครับ ตอมไม่ได้ทำอะไรผิด ตอมไม่ได้ทุจริต ใครจะพูดอะไรอ่ะตอมไม่ได้สน ตอมไม่ได้คิดมากเลยครับ
ทำไมอะลูก ลูกไม่กลัวว่าคนอื่นเขาจะมองลูกไม่ดีอย่างนั้นหรอ แม่เป็นห่วงนะตอมแม่เป็นห่วงความรู้สึกของลูกนะ
แม่ใจเย็นก่อนนะครับ ตอนแรกอ่ะตอมก็เครียด แต่ตอนเนี้ยตอมโอเคแล้ว
ใครบอกลูกเหรอ
ตองกับพี่เจนนะครับ พี่เจนสอนตอมว่า ใครที่นินทาไม่ต้องไปสนใจ เพราะคนที่รู้จักตอมดีเขาจะรู้ว่าตอมเป็นยังไง แม่ครับ พี่เจนพูดถูกนะครับ
แล้ว พี่เจนเขารู้เรื่องนี้ได้ยังไงคะลูก
ตองปรึกษาพี่เจนนะครับ หลายอาทิตย์แล้ว
ตอม ตอมไม่คิดมากนะลูกนะ
ครับ
ยังคงติดอยู่ตรงนั้น ยังติดอยู่ในฝัน ยังคิดถึงวันที่เรารักกันไม่อาจยอมรับว่าเรามันจบไปยังอยู่ตรงนี้ ใช้ทุกนาที ย้อนไปกลับไปที่เก่ากอดเก็บเราไว้ต่อให้ฉันเจียนตายก็ยังจะ